วันนี้ต้นจะมาแนะนำนะครับบวบผัดหมูและกุ้งนะครับเป็นเมนูที่ต้นชอบตอนนี้และคลีนมากๆนะครับวัตถุดิบอย่างแรกนะครับบวบนะครับสองอันไข่ไก่หนึ่งฟอง กุ้งและหมูนะครับซีอิ๊ว แล้วก็พริกไทยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับให้เราล้างนะครับตัวเนื้อทั้งคู่แล้วก็ปอกเปลือกกุ้งนะครับแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ทำการหั่นหมูเฉียงๆนะครับเป็นแผ่นบางๆนะครับจะสุกง่ายแล้วก็ปอกเปลือกบวบนะซึ่งถ้าปอกเข้าเนื้อเยอะพยายามซื้อบวบมาหลายๆอันครับ ต่อไปนะครับล้างบวบนะครับให้สะอาดนะครับด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ทุบกระเทียมแล้วก็สับกระเทียมหยาบๆแล้วก็ตั้งกระทะนะครับเติมน้ำมันเล็กน้อยแล้วก็เอากระเทียมลงไปผัดให้หอมก่อนอันดับแรกนะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อสัตว์เลยนะครับก็เนื้อสัตว์สุกยากนิดหนึ่งเมื่อสุกแล้วก็ตามด้วยตัวบวบนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยใครชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำเยอะนะครับแล้วก็ผัดแป๊บหนึ่งแล้วเอาฝาขึ้นมาปิดนะครับเพื่อให้ความร้อนนะครับอังอยู่ข้างในนะครับเสร็จแล้วก็สักประมาณห้านาทีแล้วเปิดฝาเติมไข่หนึ่งฟองแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วหนึ่งช้อนประมาณนี้แค่นี้เลยนะครับก็ได้ผัดบวบนะครับที่